สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ทุกคนอยากโชคดีไหมคะ ขอโทษตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณร่างกายทุกส่วนของตัวเอง แล้วก็ขอบคุณแล้วก็บอกรักเขา ต่อไปนี้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองมากๆ เชื่อพี่สินะคะ เพราะพี่ทำมาแล้ว คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสุขภาพดีไหม นะคะ ลองเปิดใจนะคะ ขอบคุณสมอง บอกรักเขา ขอบคุณสมองมากๆนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณธรรมชาติที่ทำส่งเสริมให้ชีวิตฉันดีขึ้น มีความสุข สงบสุข มีสติ นะคะ มีความจริงใจซื่อสัตย์เป็นของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นตุบๆ ขอบคุณผิวพรรณของฉันที่ขาวออร่าจับสวยงาม ขอบคุณดวงตาของฉันที่ส่องประกายงดงามมองเห็นโอกาสดีๆ คุณมีปัญหากับตรงไหนให้ขอบคุณตรงนั้นทุกวันทุกวัน แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ พี่นี่เป็นคนหนึ่งค่ะนะคะ ที่โกรธง่ายโมโหง่าย อารมณ์เสียแต่ก่อนนะคะ ทุกวันนี้ดีขึ้นมากนะคะ หลายเดือนที่พี่นิดได้ฝึกจิตให้ตัวเองจิตใจสงบมีความสุขมีสตินะคะ เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับวิธีการขอบคุณตัวเองค่ะ จะทำให้คุณสุขภาพดีมากขึ้นมากขึ้น ทุกครั้งที่เกิดปัญหาอะไรกับคุณ ลองหยุดรับเรื่องลบทุกกรณี แล้วก็มองโลกในแง่บวกค่ะ นั่นแน่จักรวาลจะมาช่วยมาเตือนเราสินะคะ มาเขาเรียกอะไรมาท้าทายเราใช่ไหม ให้เรารู้สึกว่า โชคดีจังเลยนะที่เป็นอย่างเงี้ยน่ะ ต่อไปนี้เราจะโชคดี ต่อไปนี้เราจะมีเงินมากมายถาโถมมาหาเรา ต่อไปนี้เราจะมีคนรักดีๆ คุณรู้สึกไปเลยว่าอนาคตของคุณเนี่ยให้มาอยู่ปัจจุบัน ให้ดึงเข้ามาอยู่เป็นปัจจุบัน ให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปนี้ชีวิตเราจะดีดี ต่อไปนี้เราจะค้าขายดี เราจะมีแฟนดี ลูกดี ร่ำรวย
ให้รู้สึกว่าวาจาเราประกาศสิทธิ์พูดสิ่งไหนก็เป็นจริงทุกครั้ง หรือว่าเราคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดสิ่งดีๆได้สิ่งดีๆ ค้าขายดีก็ขายของดี เจอมิตรดีๆ เจอผู้คนดีๆที่จะมาเป็นแสงสว่างช่วยสังคมประเทศไทยด้วยกัน ก็ขอให้ได้เจอ หลักๆเราจะได้สติมีความสุขอะค่ะทุกคนสุขภาพเราจะดีขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาอัตโนมัติค่ะ